โอเค เพิ่งพบเจอมากับตัวนะครับ ก็เลยเอามาเล่าให้ฟังดีกว่า ยังไม่โดนแต่พบเจอมากับตัวเนอะสดๆร้อนๆซึ่งก็น่าจะในวันนี้เนี่ยแหละนะครับ เพราะงั้น หัวข้อนี้เราจะเกริ่นไว้ก่อนเลยว่ามันคือเรื่องของมิจฉาชีพ in YouTube นะครับ ซึ่งจริงๆผมว่าเขาน่าจะมีหลายรูปแบบนั่นแหละ แต่ว่าที่ผมเจอแล้วกันเนอะคือเรื่องเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ มันไม่ใช่ครั้งแรกที่ ผมได้รับการติดต่อผ่านทางอีเมล ว่าYouTube Support ติดต่อมาว่าเอ้ยดูแนวทางดูยอดช่องคุณแล้วดูยอดคุณจะไม่ดีเท่าไหร่เลยนะ คุณต้องการให้เราช่วยเหลือไหม เราสามารถแนะนำคุณได้ให้อย่างงุ้นอย่างนั้นแล้วก็อย่างนี้ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยไอตอนนู้นที่เราเพิ่งโดนเนี่ยเพิ่งได้รับการติดต่อแบบนี้เนี่ยเราก็เอะใจเหมือนกัน คือยังไม่ได้เอะใจเรื่องว่าเป็นมิจฉาชีพไหมคือก็เอะใจแหละ แต่แบบว่า เราไม่เคยรู้มาก่อนว่า YouTube Support มี การติดต่อมาบอกกันอย่างนี้ด้วย แต่แน่นอนว่าเราไม่ได้ทำอะไรไปเพราะว่า กลัว <laughs> กลัวเราก็เลยไม่ได้คลิกลิงก์ไม่ได้อะไรไปไม่ได้โต้ตอบกับเมลนั้นไป แล้วก็เลยเก็บเมลนั้นเข้าถังขยะไปก่อน บวกกับว่า ในอีเมลที่เขาส่งมา มันไม่ใช่ ตอนนั้นผมก็ไม่รู้หรอกว่า ถ้า YouTube Support ติดต่อมาเนี่ยท้ายเมลมันควรจะเป็น at อะไร .com ไม่รู้หรอกแต่ว่าเราเห็น at อื่นอย่างนี้ ซึ่งดูไม่เกี่ยวข้องกับ YouTube เลย เราก็เลยคิดว่าน่าจะมิจฉาชีพไปละสแกมเมอร์หรืออะไรพวกนั้นนะครับเราก็เลยปัดทิ้งไป จนวันนี้โดนอีกทีนึง <laughs> มีส่งมาอีกทีนึงนะครับ ถึงเนื้อหาจะ ไม่ได้เหมือนกันเป๊ะแต่ก็คล้ายๆกัน จนเรามานั่งคิดขึ้นได้ว่าเมลที่ผมได้รับในนี้เนี่ย มันไม่ใช่เมลช่องผมนี่หว่า มันเป็นเมลติดต่องานนะครับ ซึ่งผมแนบไว้ด้านล่างทุกคลิปแหละ ก็แปลกใช่ไหมเพราะว่าถ้าในเมื่อ YouTube สามารถติดต่อเราได้ผ่านเมล ของช่อง ทำไมเขาติดต่อเมลเราผ่านเมลที่เราแนบไว้ด้านล่างล่ะ เพราะว่าไอเมลที่แนบไว้ด้านล่างเนี่ยมันเป็นเมลไหนก็ได้ใช่ไหมล่ะ หรือว่าที่หลังบ้านของ YouTube นะครับ เราก็สามารถแนบเมลติดต่อไว้ได้เหมือนกัน แต่ไอเมลนั้นก็คือเมลไหนก็ได้เหมือนกัน เมลนอกก็ได้ ไม่เกี่ยวกับ YouTube เลยก็ได้ ไม่เกี่ยวกับช่องเลยก็ได้ เราก็เลยเอะใจตรงนี้แหละ แน่นอน อย่างไรก็ตามแต่นะครับ ผมเดาว่าผมไม่ได้เข้าไปลึกหรอกกลัวนะครับ ว่าเขาคงจะแฮ็กช่องเราไปทำนู้นทำนั้นทำนี้อะไร แต่อันนี้ผมว่าก็น่าจะเป็น เรื่องทั่วไปที่คนจะเจอกันในคนที่ทำ YouTube ละมั้ง สำหรับ ช่องที่โตมาในระดับหนึ่งแล้ว โตพอที่ จะสามารถรับรายได้แบบโฆษณาจาก YouTube ได้แล้วถ้าเป็นช่องเล็กๆ ก็น่าจะยังไม่เจอหรอก หรืออาจจะไม่เจอเลยก็ได้เพราะว่าผมให้เมลติดต่อเขาไว้ด้านล่างเขาก็เลยติดต่อผมมาทางนี้ <laughs> เป็นเมลแล้วมันจะดูทางการใช่ไหมล่ะอย่างที่ผมบอก ผมยังจำได้เลยว่าเขาอุตส่าห์แนบรูปแนบอะไรมาให้อย่างดีเลยนะแต่ว่าแอร์นั้นนะดับไอ้รูปเป็น <laughs> รูป dummy ใช่ไหมต้องเรียกว่าเป็นรูป dummy มีลิงก์เดียวที่กดได้ ไอช่องทางติดต่ออะไรด้านบนกดไม่ได้ ผมจะไม่ได้จำถูกเมลหรือเปล่าตอนนี้ โดนหลายสแกมเมอร์เหลือเกินนะครับ ซึ่งผมคิดว่า มันคงมีทางอื่นๆอีกแหละ ที่มิจฉาชีพจะมาได้นะครับ ก็ขอให้เราคนทำช่อง ระวังเนื้อระวังตัวกันด้วย อย่าเผลอตัว ต้องคอยสังเกตดีๆนะครับ ซึ่งจุดสังเกตมีให้หลายสังเกตแหละ มีให้ดูเยอะ แต่ก็ต้องมีสติอยู่ตลอดเนอะ จู่ๆ YouTube Support ไม่ติดต่อเรามาหรอกจริงไหม ใช่ไหม ใช่ใช่ผมรู้อยู่ว่าช่วงอาท้องมันหายไปนานมากๆเลย แต่ก็ผมก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาเล่าดีเหมือนกัน เพราะว่าเอาเรื่องส่วนตัวมาเล่า คือ มันคงไม่ใช่คำว่าเรื่องส่วนตัว แต่ว่าเรื่องใช้คำว่าเรื่องตัวเองแล้วกันเอาเรื่องตัวเองมาเล่าก็ไม่รู้จะเล่าดีไม่เล่าดี หรือว่าไม่รู้ว่าเล่าไปแล้วมันได้อะไร <laughs> ประสบการณ์เฮฮาอะไรเราก็ไม่ค่อยมีในชีวิต เอาแต่ว่าตรงว่าชีวิตผมค่อนข้างที่จะเฉยชา แล้วก็ธรรมดาธรรมดามากๆเลย เราไม่ได้ใฝ่หาอะไร น่าเบื่อน่ะใช่ไหมเป็นผู้ชายน่าเบื่อเป็นผู้ชายที่แบบธรรมดาธรรมดาหนุ่มจืดอ่ะ หนุ่มจืดระดับ5ดาวด้วย5ดาวที่ว่าหมายความว่าไงเนี่ยเหรออ๋อเรากดกาชาแล้วไม่ออกไงก็คือคนเห็นเราน้อย ทุกคนกด YouTube มาดูไม่เจอเราสักทีโอ้ย กด sub กดไลค์กดแชร์กด donate อะไร support ได้ด้านล่างเลยนะครับมีอะไรกดให้อะไรกดได้มีอะไรกดให้ได้ด้านล่างมีอะไรด้านล่างให้กดกดให้หมดเลยขอบคุณครับ